ท่านแล้วครับว่าพุ่นว่าท่านแล้วบาท่านแล้วท่านแล้ว พุ่นครับอยู่พุ่นครับท่านแล้วพุ่นว่าอ่าโดนบินจังน้อยเอาโดนบินจังน้อย โอ้เอาจนทันนะครับน้องน้ำกันจนทันเลย โอ้น้ำกันจนทันครับผม โอ้สงสัยจะตอนขึ้นมาเลยครับเพราะว่าตะไคร้ผมก็อยู่นี่ครับผมมันมันไปบ่ได้ครับ เดี๋ยวก็จะได้ชมกันนี่ครับได้ชมกันโอ้ตู้แม่ขึ้นแล้วครับคุณ โอ้จุดหมายในปลายทางครับคุณโอ้แลนใส่จังท่านอยู่ครับคุณแลนใส่เลย เออเพิ่นแลนใส่เลยเนี่ย โอ้แลนใส่เลย โอ้คุ้มเพิ่นว่าแลนใส่กับคุ้ม สรุปแล้วท่านเนาะ โอ้ท่านอยู่ท่านอยู่ ลุกบ่ลุกเลยท่านน่ะโอ้ ซูมหน่อยอยู่ อ่าขอเบิ่งไกลๆนะครับผมนี่ อ่าอู้วิลึกหลีจ้ะ
นี่แหละโอเคได้เดี๋ยว
โอ้ โอ้สุดท้ายก็ได้ชมแต้มจนได้ครับมื้อนี้
ได้ครับ
โอ้เดี๋ยวผมจะมาให้ผมจะมานี่ละ
ครับผม
อ่ะ
ความสำเร็จตีไข่แตกแล้ว
เอ้ย ที่ไข่แตกแล้วเพิ่นว่า ของผมเตี้ย สารมาใหม่ๆนี่นี่ ออกมาใหม่ๆนี่นี่ โอ้ยถอยมาใหม่ๆใส่ไปโอ้ยป่ามันยันนำพดนะ ป่ามันยันนำหนีผมบ่เดี๋ยวสั่นแล้วเรียบร้อยเลย
นี่ครับผม
อุ้ย
สุบแต้มเฮา นี่ไง
เอ้ย โอ้
นี่ นี่ไงนี่ไง
โอ้ชมแต้มจ้าๆไกลๆกันเลยเด้อเด้อ
ดูนี่ดูนี่ เกือบขาด ไม่ใช่วะ